ครับ ผมขอฝากถามถึงนะฮะ ถ้าเรื่องนี้มันมีอยู่จริงทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเป็นความจริงนะครับ คล้ายกับตอนที่ผมเมื่อปี 2565 นะครับ ที่ผมกำลังนอนอยู่ครับเป็นการนอนในระดับภายใน นะฮะ บางทีผมก็ทำงานอยู่อย่างนี้ครับแต่มันสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ นะครับ และมันฟังได้แบบนั้นเลยครับ ผมได้ยินครั้งแรกๆเนี่ย ผมได้ยินในเขตถวายความปลอดภัยเมื่อตอนต้นปี 2559 แล้วก็เหมือนกับเป็นเหมือนชิปครับเหมือนใครฝังชิปหรือโปรแกรมนั้นตามตัวเรา เหมือนการตั้งโปรแกรมอะไรไว้นะครับ แต่ตัวผมมันจะเป็นเหมือนไฟฟ้านะโดนอะไรมันก็จะเป็นไฟฟ้าหมดเลยครับ เวลาพูดก็เป็นคลื่น เหมือนการพูดเฉพาะครับ เหมือนการพูดเฉพาะ หรือการอ่านปากประชาชนหรือการอ่านปากใครก็แล้วแต่ที่พูดซุบซิบนินทาผมมันจะอ่านมาเป็นไฟฟ้าครับ เหมือนกับเขาพูดซุบซิบนินทาเบาๆแต่มันจะได้ยินเหมือนพูดอยู่ข้างหูผม อย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ได้ยินใหม่ๆแล้วก็เห็นตัวเป็นตัว เวลาจะเห็น ใครเนี่ยก็จะมีตัวบางตัวนั้นที่อยู่ในตัวคนก็จะบอกว่าคนนี้คือคนของราชายาเสพติด คนนี้คือคนของธุรกิจนี้คนนี้คือคนของตำรวจคนนี้คือคนของหน่วยงานสืบราชการลับอย่างนี้นะครับ ครับว่าคนนี้คือคนของคนนี้ คนนี้ที่ดูท่านผ่านลิงก์ คนนี้เป็นกลุ่มขบวนการค้ายาของตำรวจนะฮะ เป็นคนของสืบที่หาผลงาน ได้ลิงก์ในการดูท่านว่าได้ลิงก์ในการดูผมว่ากดอะไรพิมพ์อะไรหรือลิงก์ที่ส่งบนหัวลงมานะครับก็จะมีตัวหลากหลายตัวนั้นคอยบอกว่าคนนี้คือคนของราชายาคนนี้คือคนของตำรวจคนนี้คือคนของทหารคนนี้ที่ดูลิงก์ท่านอ้างว่าทางมีการให้ข้อมูลว่าทางนายนิยมเป็นคนประจาน และเอาข้อมูลนี้ไปแบล็กเมล์ธุรกิจของคนอื่นเขาอย่างนี้ครับ เมื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยมาประชันชิดในตัวผมเนี่ยก็จะมีตัวที่อยู่ในนั้นแหละครับก็จะบอกว่าคนนี้ที่ดูเราผ่านลิงก์นี้ลิงก์นี้ผมก็ถามว่าดูผมได้ข้อมูลไหนแต่รับรู้ก่อนแล้วก็เลยอยากจะถามความจริงแต่ไม่ได้คำตอบ คล้ายกับการประมวลผลว่าคำนี้เป็นเพราะพวกมึงปั่นมันพวกมึงว่ามันมันถึงด่าว่าพระองค์ท่าน หลังจากนั้นได้ยินเสียงการหยุด การสั่งหยุดการทดลองหรือการหาคำนะฮะ เป็นคนพูดเสียงดังต่อพระมหากษัตริย์นะครับหลังจากนั้นสั่งหยุดนะครับแล้วก็ได้ยินเป็นเสียงในหลวงว่าเพื่อชาติ ผมฟังในระดับนั้นมาตั้งแต่ต้นปี 2559 จนถึงณปัจจุบัน ส่วนใครที่ดูผมผ่านช่องทางไหนเมื่อเห็นหน้าผมเนี่ยมันจะบันทึกภาพ หรือทำการล็อกเอาไว้ตึ๊บและมันจะส่องลงบนหัว ตั้งแต่ได้ยินจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม